สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับกับโหมดสอบประมวลนั่นเองนะในสัปดาห์นี้ก็เป็นสอบป้องกันครั้งที่ 10 แล้วนะครับซึ่งบอกเลยว่าครั้งนี้ถือว่ายากเอาการถ้าเกิดใครที่ไม่พร้อมจริงๆนะโดยเฉพาะตัวละครเนี่ยค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากสำหรับรอบนี้โอเคก่อนไปดูทีมก็ไปดูกฏพิเศษกันก่อน สำหรับสอบรอบนี้นะครับเป็นสอบในอาคารนะศัตรูมีเกราะสีเหลืองนะครับเกราะหนัก แล้วก็มีกฎพิเศษข้อแรกเป็นเกี่ยวกับการเพิ่มความเสียหายให้กับอาวุธประเภท shotgun หรือลูกซองนั่นเอง แล้วก็ฝั่งศัตรูจะได้รับ ความเสียหายลดลงนะครับ ก็เป็นการ buff ทั้งฝั่งเราแล้วก็ฝั่งเขานั่นเองนะ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับก็เป็นการเพิ่มค่าโจมตีขึ้น แล้วก็ทดแทนด้วยการลดความเร็วของศัตรูลงแล้วก็จะไม่ทำให้ถูกผลักหรือถูกดึงนั่นเอง จริงๆตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นส่วนที่ buff ฝั่งตรงข้ามล้วนๆเลยนะครับความเร็วลดลงทำให้เราทำเวลาได้ยากขึ้นนะสำหรับรอบนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ยากสำหรับด่านนี้เลยก็ว่าได้นะครับโอเคสำหรับรอบนี้ใช้ทีมไหนบ้างก็ไปรับชมกัน สำหรับทีมที่1นะครับก็เล่นเป็น main หลักอย่างซูรุกิและก็ซูมิเระนั่นเองนะมีชินเซอร์ออนเซนโคโคน่าแล้วก็ฮิมาริไอริมาช่วย support นั่นเองนะครับ
お任せください。100点満点、花丸です。ここを少し補強しておきましょう。仕方ありませんね。次もこの調子で。このお任せください。よくできました。興味深かったですね。仕方ありませんね。
お疲れ様でした。
ทีมที่2นะครับก็ใช้เป็นเชลิโนเป็น main หลักแล้วก็มีฟูกะปีใหม่เล่นคู่กับคิซากิด้วยนะครับโทโมเอะเอามาช่วยเร่งค่า cost ให้เชลิโนเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ยืมเรซะเพื่อนมาเพราะว่าเป็นตัวแนวหน้าถือลูกซองแล้วก็เป็น damage เหลืองด้วยนะครับ
支援射撃でしたら私にお任せください。皆さん、こちらに耳を傾けてください。
ありがとうございます。逃がしませんよ。真心いっぱいですよ。
悪くないかと。やってみ。
逃がしませんよ。おかわりならたくさんありますよ。あとは任せようかな。全部やっつけてしまう。必殺挑戦状は受け取って
真心いっぱいですよ。
ください。そなたの
そこのあなた
逃がしませんよ。うん、当然の結果です。
ทีมที่ 3 นะครับ ก็ใช้เป็น main หลักโฮชิโนะ combat นะ เพราะว่าใช้หลายๆตัวแล้วไม่ work นะครับ บวกกับตัวละครที่ยังไม่ครบด้วยนะ อันนี้ work สุดละ แล้วก็เล่นคู่กับมิเนะนะครับ แล้วก็มีอุยกับชุนคอย support เรื่องค่า cost นะ ส่วน special ก็เป็นชิโรโกะชุดว่ายน้ำกับเซริกะปีใหม่นะครับ
みんなでお散歩に行きましょうか。よいしょ。ありがとう。誇りと信念を胸に刻み。
はあ、まったく。
全力で参ります。次はどちらでしょう。
許さないんだから。
戦場に救護の手を。
早く行くよ。
全力で参ります。
今回だけです。ただじゃおかないんだから。
誇りと信念を胸に刻み。
援護を頼んだよ。
全力で参ります。
今回だけです。許さないんだから。
最後のその瞬間まで。次はどちらでしょう。
援護はどこどいて。
次はどちらでしょう。全力で参ります。
いや、悪いね。
ありがとうございます。
今回だけですよ。
最後のその瞬間まで。
なんとかギリギリ。
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสอบประมวลสอบป้องกันครั้งที่ 10 ในรอบนี้ ก็ถือว่ายากมากๆนะถ้าเกิดใครที่ตัวละครไม่พร้อมจริงๆนะครับอย่างของผมเนี่ย ID ผมขาดเรซะแล้วก็มาโคโตะทั้งคู่เลยนะครับทำให้ผมทำได้แค่ 1 ทีมเท่านั้นที่ยืมเพื่อนแล้วใช้เรซะได้ จริงๆอีกทีมนึงเนี่ยทีมที่ 3 ถ้ามีเรซะมันจะง่ายกว่านี้มากนะครับแต่ผมไม่มีแค่นั้นเองนะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนถ้าใครมีไอเดียอะไรเจ๋งๆที่แหวกแนวกว่านี้ก็ลองแชร์ลงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว แล้วก็จะได้ช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นด้วยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย